นี่ครับ อือหือ โอ้พระเจ้าสุดยอดไปเลยนี่ครับ เซ็งกลิง
Baca.
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ เข้ามาดู สวนนะครับลูกพี่แดง เมื่อกี้นะครับก็จะกลับกันแล้วแต่ว่า มาเจอ เห็ดพอดีครับเอ่อเดี๋ยวหล่อนมาว่าไหนได้ นี่ครับ เห็ดลม นี่ เห็ดลมนะครับ เพิ่งขึ้นนะครับ พี่แดงของเรา ยังไม่เก็บนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะครับ โอ้ได้พอดีดอนอะไรอ่ะ
Tadi saya lupa ni.
อือหือ นี่ครับ ออก ลูกพี่แดงบอกว่ายังไม่เก็บนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ด้านบนของสวน นะครับ เมื่อกี้กะจะกลับกันแล้วนะครับ กลับมาเห็นพอดี
Oh, ini ni.
โน่นครับลูกพี่แดงเห็น ไกลๆ ตรงโน่น นี้ดอกนี้บานแล้วนะครับ อือหือ เห็ดลม นี่ครับผม สวยมากนะครับดอกตูมๆเลยครับผม
Dia kecil dia.
นี่ดอกนี้ ว้าว สุดยอดไปเลย นี่ครับ ลูกพี่แดงก็ไปดูอีกจุดนะครับ นี่ดอกนี้ ไม่เก็บแล้วนะครับดอกนี้ ดูลูกพี่แดงกันครับ จุดแรกนี่ไหนด้าซ่า
Hah?
เกลือด้าซ่า
Iya. Iya.
นี่ครับ ดอกตุ่มๆอี เว้ยเดี๋ยวบัตรที่นาการเลยหรอ
Oh.
โอ้โห เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวนั้นรู้เนี่ย มาระบาดเนาะ
Iya,
มารอบที่แล้วไม่เจอนะครับ ตอนนั้นกะ จะมาถ่ายคลิปแต่ว่า ไม่เจอก็เลยไม่ได้คลิปนะครับ น่าจะไม่มีนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวตามลูกพี่ไป เพราะว่าผมก็ ไม่เคยมาหานะครับแล้วก็ ไม่รู้ตำแหน่ง จุดที่มี เห็ดนะครับ ไปต่อครับลูกพี่ ลูกพี่ โอ้วันนี้กำไรล้วนๆ
อืม ไม่ผิดหวัง
<laughs> ฮะ
ไม่ผิดหวัง
เออไม่มีผิดหวังครับวันนี้ รอบที่แล้วมา มากับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหน้าพลกับไอโม่นะครับ โอ้โหไม่ไหว พามาไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สำหรับบริเวณนี้ก็ ค่อนข้างที่จะรกนะครับพื้นที่ ป่าทึบ ก็มองหากันเรื่อยๆนะครับ โอ้เด้ พี่ลวด จะล่าแล้วเลยนะ โอ้ดอกนี้ เสียแล้วนะครับไม่เก็บแล้ว ที่จริงนะครับถ้าฝนไม่ตกแล้วก็ ท้องฟ้าไม่ปิด ก็คงจะยังไม่มืดขนาดนี้นะครับ เดินเรื่อยๆอ่ะ ตัวเด้อ ไม่ลอย มามั่วเราฉิดเลยเด้อ อันนี้ก็ใช่นะครับแต่ว่าเล็กเกินไปไม่เก็บนะครับ คือนี่ไงได้นักไร เห็นไหมย่อย
ดูแล
คือลึกเทียคือเดือดนักไร
อืม รับ
โอ้โห นี่ครับอันนี้ก็เป็นเห็ด อีกอย่างนะครับ จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ
อืม นี่ไงเล่นเล่น
โอ้โห เจอหมายเด็ดครับตอนนี้ว้าว นี่ครับ โอ้โหลูกพี่ของเรา ไม่มีผิดหวังครับนี่ ตุมๆโอ้โหยิ้มหน่อยครับ <laughs> เออนี่ครับ สุดยอดจริงๆลูกพี่ของเราไม่ผิดหวังจริงครับมากันลูกพี่ รอบที่แล้วนี่ เกือบกลับไป <laughs> มีเรื่องกับลูกพี่เลยนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ครับ มาได้เลยลูก นี่ครับ เห็ดลม สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มาแป๊บเดียว
นับเลยมั้ง
มาแป๊บเดียวนะครับเจ็ดนาทีเอง ได้ ขนาดนั้นก็ พอกินได้แล้วนะครับ ฝันที่ได้กินเล็ดเด้
คือ
ลูกพี่ตาอย่างดีครับผม ผมนี่ไม่ไม่เห็นเลยนะครับ นี่ ชี้ให้ ชี้ให้ดูเลยนะครับ ยามเย็นยามเย็น โอ้โหซะเลย
บิดาดด้วย บนเห็น
อือหือ
ลูกเตอร์มาร์ก ไม่ได้ให้เจ
ไม่รู้หมอ
บ้ามาเลย
อืม โอ้โหนี่ครับ โอ้ย ยังไม่เก็บนะครับพี่ ว้าลาลาลาโอ้ อือหือ นี่ครับ ลงมาได้ <laughs> สุดยอดครับ ไปกันต่อ โอ้โห ไม่เราได้
นี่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 คือมาเนี่ยนี่ใช่แต่
ไหนครับ ลูกพี่แดงของเราตาดีมาก โอ้ได้เลยโลบ้ามากันเนี่ย
บ้ามา
ฮะ
บ้ามา
เยะ โอ้โห ไปแป๊บเดียวเจอไปแป๊บเดียวเจอนะครับนี่ อี อีโลมายาเด้ มอย
เมันนั่นเลย
นี่ครับ งามๆเลยครับ นี่ครับ นี่ก็กำลังออกนะครับ แล้วก็นี่ด้วย ยังไม่เก็บลูกพี่จะมาเก็บพรุ่งนี้ครับ
เอาไว้
นี่ แม่แล้วก็ได้
แล้วก็แค่ก่อน
แค่ก่อนแหละแค่ก่อนบุล่ะ บุล่ะเปล่า
อ๋อ เขาละถามว่ามือละ
ได้เลยก่อน ก่อนไม่ที่นอนรอนั่น
แล้วลองดู
นี่อ่ะ
เบอร์
ลูกพี่นะครับบอกว่าด้านบนก็มีเหมือนกันครับแต่ว่า เวลาตอนนี้ก็กระชั้นชิดแล้ว
ปีนี้ยอมาบ้าง
เดี๋ยวว่าบล็อก
ยอมาตามมือ
อ๋อ นี่ครับ อือหือ ไหนเด็ดเลย ตุ่มๆสวยๆนะครับ หมานะครับวันนี้ พี่เดินหาจอเคในพระมือเลย
บาลี
เขาเล่นมาย่อมาได้ป่ะ นี่ก็มียังไม่เอานะครับยังไม่เก็บ นี่ป่ะ โอเค
นี่นี่นี่เราอีกแล้ว
เอาละ ก็อุบิเบดะ ที่ของเราหมายเด็ดจริงๆ
นี่นี่
โอ้ดอกนี้เสียแล้วครับ นี่
นี่
ไหน
นี่มันเปล่า
โอ้โห เจออีกแล้วลูกพี่ของเราตาดีจริงๆครับนี่ สุดยอด นั่นต้องมาเนี่ยต้องไปแต่
<laughs> มาไม่อ่ะ
โอ้พลาดเดี๋ยวแดกว่าเลยก่อนกว่าโดดเลย นี่ครับเก็บไว้นะครับ ดอกนั้น
อ่ะดูนั่นเนี่ยแล้วก็
โดนนี่ไปตันนานเนี่ยพัดดงยาว แต่กว่าเมื่อละบาทเด้อ
นี่นะ
ไม่สิแถวดอกขี้กะ แล้วก็เมื่อเราเนี่ย
ผมว่าพ่อเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาน่ากินแต่มาดูเราดีบ้างเลย
ใช่ไหมเนี่ย เลยแบกลำ
ดูหรอ
แบกลำแล้วก็
ก็กลั่นเนี่ย
แล้วบ้านเลย
ที่เงาน่ะ
มาดูก็ถือว่า
ไปหาตัวคือเราก็เที่ยวอย่างนั้นวะ
ที่ร้านนี่
<laughs> แล้วก็เที่ยวเนาะอย่าอย่าเลย สามารถเลิกทุตาลูเลยที่ นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่มาหาเห็ดแล้วก็เจอ เยอะแบบนี้นะครับ ปกติผมก็ ไม่ค่อยได้หาเห็ดนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เดินมาอีกฝั่งแล้วนะครับ มาดูว่าจะมีไหมนะครับ ลูกพี่ชี้แล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ นี่ครับอือหือว่าได้ ลูกพี่ของเรา นี่ สวยเลย อีกดอกก็เก็บไว้นะครับนี่ หรอ โอ้ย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  นี่รถหมอนตะหมอ
หรอ
นี่
มา
มาบ้านเนาะ โอ้โหอี โอ้โหมันเต๊ะเลย มันเต๊ะ นี่ครับ อือหือ ว่าละละละเดี๋ยวรวดริ้วเลยจะหรอ
ท่อจะเลยไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวแล้วเราก็ดออีกเว้ย อ๋อ นักลอยเขาก็ว่า
ใช่ไหม
นั่นคือวันเนาะ ลูกพี่นั่นคือวันเนี่ย นั่นคือวัน ลุยต่อครับ
แล้วเดี๋ยว
เงาหน่ะขึ้นนอนรอเลยเหรอ
เราถ่ายรูป
อะไรล่ะ
อะไรไม่ยาก
อะไร บ้านดูนะขอบ้า บ้ามาเกลือก็
ก็เลย
เออท่อนนี้ไง
ทำอยู่
เอ้ย ไปเลือดถอยอะไรได้ ย่อหนึ่งย่อป่ะ นี่ครับ ยอดจริงๆครับผม เดินไปเดินมาโอ้เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวทำเราเนี่ย เดินไปเดินมาหอบแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห โอ้นั่นนั่น
คลิปเลยดิ
ไปเดินมาเลยไปให้ยักษ์
โอ้โห ไม่ถึงชั่วโมงนะครับนี่
เลยตัวมาแล้วก็ตัว
เสร็จแล้วหม้อหนึ่งก็ถือต้นอ่ะ ว้า
ว่าอย่างนั้น
โอ้
โอ้
โอ้ นี่ครับอือหือ
มาเล่นเนี่ยเรื่องอะไร
นี่ สุดยอดจริงๆ
ผมเชื่อมั่นหลับเลยเอาละครับ
โอ้แหละ
เรื่องอะไรไม่ได้
โอ้โอ้
เสร็จแล้วครับ
นะแทะแทะ
นั่นตีแล้วอะไร
เห็ดขึ้นเยอะจัดครับ เลี้ยวแค่ไหนเนี่ยเด็ ไปด้านบนกันต่อนะครับ
นี่อะตุ้ม
เห็นแบบๆปวดตู้กายคิดด้วย
ยันเลย
แย่อีเลย โอ้ สุดยอดปลาละหลานแล้วอ่ะอันนี้มีแมลงมากินด้วยนะครับนี่ แป๊บเดียวจะเต็มถุงแล้วนะครับ ดูด้านบนกันต่อครับ นี่ครับนี่ เด็ดจัดจัด นี่ครับ อือหือ โอ้พระเจ้าสุดยอดไปเลยนี่ครับ เบลอเพื่อเด็ดๆแหละแล้วเลยว่าเมื่อเราดิ ปานยาเด้ เจออีกแล้ว ไม่รู้ว่าดอกนี้จะดีไหมครับ นี่ นี่ครับ โอ้โอ้ อี ถ้าว่าปัดเสียที่เราเด้ แมลงมาเจาะ นี่ครับ บางดอกก็จะไม่ดีแล้วนะครับ มาเดี๋ยว
อืม
กดแล้ว อ๋อลีเดนะข้าน้ำมัน
วิชานี่อยู่มุกกลางก่อน
ซื้อแค่มือยะ
นี่ไง มาจากโบ
มาได้บุ แล้วเดี๋ยว
ว่าเลยไม่เลย
หืม
ไม่เลยโอ้ย
เลยเหรอ
ไม่ใช่ เหลือแล้วนี่มามาเก็บให้ให้
แล้วเบาเดี๋ยว
ที่บ้านล้อ
ตรงโน้นน่าจะมีอยู่นะครับแต่ว่า ตอนนี้อะไรบ้างเนี่ยได้ ฮะ น่าจะไม่ไปแล้วนะครับนี่ได้โชว์ผลงานดิ นี่ครับ โอ้ โอ้โห น่าจะกิโลสองกิโลแล้วนะครับตอนนี้
โอ้หลุดตัวเลย
เจออีกแล้ว อะไรล่ะไม่ได้ไง อยากเคยบัตรเที่ยวอย่างไรเด้ นี่จอยนะจอยแกเหรอเคยลงมานู่นแหละเดี๋ยวแน่วะดิ นี่ครับอือหือ ยิ้มหวานเลยครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดู ลูกพี่แดงนะครับพามาหาเห็ด นี่น่าจะเป็นเห็ดลมเกือบหมดเลยนะครับ ดอกตุ้มๆนะครับเยอะ เลยทีเดียว ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ